แต่เธอก็มองนาฬิกาแล้วเธอก็พูดออกมาว่าถึงเวลาต้องลา อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำ
ตัวเก่าเลย
ก็น่าจะแบบมีปัญหาแล้วล่ะ ฮาร์ดดิสก์ก็เกี่ยว
ทำอะไรวะ
ก็เนี่ยเอา
แอล
เด็ก
เต็มปะ
ว่างหนึ่ง
เต็มด้วย
พี่ลองไป
สวย เดี๋ยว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 เมื่อกี้กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเอาให้พีกอะ สวยมาก
อ้าวเออ I'm so sorry แนะนำซอนยาดีกว่า <laughs>
เฮ้ย เอาอีเหี้ย
เฮ้ย
ถอยไหม แอดยืน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยืนฟิงจากข้างบนได้ สวย
ไว้ ได้ยินไหม ไฟ
สวย
จิ้งเหลน ไอ้จิ้งเหลน ไอ้จิ้งเหลน
สวยทางไกลเลย
โอ้โห ฝั่งเรามีแต่ กล้ามเนื้อ เฮ้ย รอด
โอ้โหนี่มันคอมโบนรกชัด
อุ้ย โอ้โห ไล่จัด
<laughs> ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่เธอก็มองนาฬิกาแล้วเธอก็พูดออกมาว่าถึงเวลาต้องลา อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอก
คนแรกเลย
ยืนขึ้นเลยถึงก็ยืนขึ้นเลย
เอ่อพรุ่งนี้ว่างว่างไหมฮะ
ทำไมฮะ
ไปทำเพลงเลยดีกว่า ล่าสุดเพิ่งทำเพลงกับพี่ตู่ภพธรมาถ้าเจอถ้าเจอคนนี้ก่อนนี่พี่ตู่ไม่ได้ร้องนะครับผมเพลงผมอะ
ไม่อยากให้เธอทรหดเพราะผมมันจนไม่มีมรดก
ทีคล็อกกับ Lazy Roxy ใช่ไหมครับดูเป็นแบบนิ่งๆทั้งคู่ดูแบบเหมือนจะขี้อายเหมือนอะไรพอถึงเวลาใส่ใส่ยับ
และเรียกกันว่าแฟน
มาจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ผมมาจริงจังไม่ได้หลอกฟันเพราะผมมีตังปาร์ตี้ทุกวันแต่พยุทธ์ทันทีที่เจอคุณอะไรน่ารัก
หรือว่าเลซี่ด็อกซี่ใครครับที่จะไปสู่รอบต่อไป ไปดิ
ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่วะ
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
อยากอยากเอาแนวไหนพอได้คิดคิดได้ไหม feel
ที่ ที่ผมคิดไว้ก็ อาจมีคนที่หล่นมา ชั่วคราว
ทีนี้ผมว่าเหลือแต่แรปละ สักลองสักแปดแปดไหมลองลองลองเขียนดู
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวลองเปิด beat
ได้ครับเดี๋ยวผมวนให้
ร็อกซี่ลองเขียนดูฮะอยากฟังอะอยากฟัง
อันนี้หลูไว้เลยลองร้องแบบ ไม่ต้องกลัว
ก็แปดแล้วพักกันหนึ่งแล้วก็อีกแปดแล้วขยับกันทั้งคู่เลย โอเคนับหนึ่งถึงสี่เลยโอเค one two
ยังยังเสมอไป ตอนนั้นตัวผมยังคงนอนกอดคุณอยู่สองคนในคืนที่ฝนพรำกับบางสิ่งที่ผมทำมีเพียงแค่แสงไฟ warm light กับสัมผัสจากร่างกายของคุณที่ผมจากคุณคงคิดเหมือนกันที่เข้าใจ คุณทิ้งเอาไว้แค่เพียงข้อความที่บอกให้จบลงในความสัมพันธ์ถึงเวลาที่คุณต้องไปจะรู้สึกยังไงมันก็คงไม่สำคัญคุณเขียนขอบคุณทุกอย่างคืนวันที่เรานั้นได้ผ่านแต่ผมกลับรู้สึกเศร้าใจในตอนที่ผมนั้นได้อ่านข้อ
ร้องดีมากแล้วก็ผสมกับแรปได้ลงตัว แต่ผมรู้สึกว่าถ้านี่คือรายการ The Rapper นะ ผมว่าเขาร้องเยอะไปนิดนึงนะ สัดส่วนร้องกับแรปมันมันเหมือนห้าสิบห้าสิบอ่ะ เอออยากให้แรปเยอะกว่านี้หน่อยแต่ว่า องค์รวมทุกอย่างดีครับชอบครับ
ครับ
ผมต้องชื่นชมว่าเขา ทำให้รู้สึกถึงความอกหักจริงๆ เพลงผมที่ทำผมไม่เคยมีเพลงอกหัก เพราะผมไม่เข้าใจอารมณ์อกหัก
เพราะว่าทั้งชีวิตนี้ไม่เคยอกหักมาก่อนเลยถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่เคย
รอลุ้นกันเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับเลซี่ล็อกซี่ รอลุ้นเอาใจช่วยอยู่ครับผม
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so stand you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์อยากแค้นเธอไปนั้นในรัฐสภาสูงสมัย เอ เอ มีกล้าคลับที่ผมยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright ลุย Rap up all side รถดังไฟไฟ on the mic ทุย
เต็มที่ที่สุดแล้วครับวันนี้
Rap my hands up high rapper คนเดียวที่อยู่ใน track ที่มาจากปัต
ประเทศไทยนี่เหม็นยังไงลองหันไปแล้วมองดูจะคอร์รัปชันหรือเรื่องอย่าจะเลือกหวยของคุณครูคนรวยมีเงินใจสบายคนจนทำได้แค่นั่งดูจะตอนจริงอยู่ทำไมไม่ใช่แค่เพียงแค่รับรู้แล้วทำยังไงอ่ะ พวกคุณต้องมั่นใจแล้วทำยังไงล่ะ พวกคุณต้อง